ไม่มีสัญญาณเลยอะ
มีนะ
ที่นี่มีสัญญาณด้วยเหรอคะ
ของผมมีสัญญาณนะ ของผมมีสัญญาณนะ ของผมมีสัญญาณนะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยัง
อดทนจนกว่าจะใช้ GO Travel แพ็กเกจเน็ตต่างประเทศ GO Travel มีสัญญาณทุกที่ทั่วโลก
พร้อมบริการสุดพิเศษ เน็ตบนเครื่องบินไม่จำกัด Data ฟรีประกันเดินทาง ฟรีช่องเช็คอินก่อนใคร ฟรีบริการรถกอล์ฟในสนามบิน ส่วนลดเดินทางไปกลับสนามบิน
คราวหน้ามากับซิม GO Travel นะ
ค่ายไหนก็ใช้ได้ GO Travel แพ็กเกจและซิมเน็ตต่างประเทศที่ดีที่สุด 5G บนเครือข่ายพันธมิตรอันดับหนึ่งทั่วโลก GO ได้สมาร์ทกว่าจาก True dtac